โอ้เสร็จแล้วครบอยู่บ่นี่ อ่า หาหลอกกันนะ
เอา พ่อ สิไปไสจ้ะ
โอ้ยว่าสิไปส่งเงิน ของให้ลูกค้าเขาเจ้าสั่ง ส่งน้ำสลายแดงให้เขาเจ้าก่อน
อ๋อ ส่งอีหยังเนี่ยล่ะ
โอ้มีหลายแนวอยู่มีน้ำสลายแดงมีสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง
อ๋อ
ยาสีฟันเอตาแซน ผลมาฟาดโก อ่าเขาเจ้าสั่ง
เขาเจ้าสั่งว่าติ
แมนของบุญนาพันดวงนั่น ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่
อ๋อจ้ะ
จะมาเด็ด รอไปรอมาอยู่นี่ละ ไปยัง
โอ้ยมาเล่นนำไอ้หญิง
บ่
จ้ะ
มันเตือนแล้วบ่ล่ะ
ตื่นแล้วนั่งอยู่เล่นอยู่ในห้องนั่นแหละ
บ่โอ้
อันพ่อแม่เพิ่นอยู่บ้านบ่จ้ะนี่
ห่วยจักเดียวล่ะมียังทำหายัง
โอ้ยว่าสิมาขอยาแก้ปวดนำเลาซั้นดอกมีอยู่บ่
ห่วยบ่มีแล้วยาแก้ปวดแต่เก่าก็ บ่ค่อยเห็นนะคันปวดหัวปวดหยังก็เจ็บเคียงกับพุ่นแล้วร้านขายยากับตลาดพุ่นแล้ว
อ๋อ
ยังได้ยาแก้ปวดบ่
จ้ะ พ่อสิได้เข้าตลาดอยู่บ่ซั้น
เขาก็จักหน่อยพุ่นแล้ว ก็ไปส่งของให้เขาเจ้าก่อนจักชั่วโมงหนึง
อันคันซั้นหนูฝากซื้อแหน่
ฝากซื้อยาบ่
จ้ะ
ยาแบบไหนล่ะ
เอากะยาเม็ดนี่แหละใหญ่บ่แห้งเลยสิให้กินยาน้ำซั้นบ่
เออแม่นได้เนาะเว้ย ยาเม็ด
จ้า
อืม เอามันสิไปซื้อยาแก้ปวดมากินน้ำมันเศร้าปวดให้หยัง มันก็ปวดปวดไปละกันแล้วตัว
นั่นแหล้ว โอ้ย ปวดต่อไป
เออ
โอ้ยบ่แม่นมักปวดหัวจั่งซั้น อาการมักจะปวดหัวนี่แหมบ่สบายน่ะแหมพ่อ
เอาฟังแต่ว่ามักปวดหัวเนาะแล้วมึงจะไปซื้อยามาแก้ให้หยังบัดเหนียวก็สมใจมึงแล้วเด้
โอ้ย
มึงก็ได้ปวดแล้วเด้
มันบ่แม่นจั่งซั้น
แม่นบ่สั่น
ตกลงสิไปอยู่บ่ตลาดหั้น
เออไปโยกพ่อไปส่งของก่อนข้าวหนึ่ง
เอาซั้นซื้อมาให้แหน่เด้อ
จัก จักชั่วโมงหนึ่งเด้อเออเงินมา
บ่มีเงินสดแหม
นานคุยอีกแล้ว
ซื้อมาให้ซะก่อน
โอ้เด็กหน่อยบ่นี่
สิเอาให้อยู่ดอก เอา เอา พ่อใส่หมวกนำแหน่หมวกหมวกกันน็อกอะน่ะ ใส่หมวกแหน่ ไปละบัดนี้ โอ้ย ได้บ่น้อยาเนาะ